สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เรานะครับได้พูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซเนี่ยกันไปเยอะมากๆแล้วจนหลายๆคนนะครับผมก็บ่นว่าเบื่อวันพีซอยากดูเรื่องอื่นบ้างนะครับผมในวันนี้เราก็เลยจัดโจโจ้มาให้ครับโดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของหนึ่งในคนตระกูลโจสตาร์ที่หลายๆคนนะครับลืมไปเลยว่าเธอมีตัวตนอยู่ และเธอคนนี้นะครับผมก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ได้ตายไปตามกาลเวลา หลายๆคนนะครับผมอาจจะนึกออกแล้วว่าคนที่ผมพูดถึงคือใครกันแน่ครับโจสตาร์คนไหนนะใช้คำว่าเธอ เอ๊ะมันก็ต้องเป็นผู้หญิงนะสิแล้วมันจะเป็นใครกันลูกสาวของโจเซฟอย่างนั้นเหรอฮอลลี่ไงก็น่าจะใช่ปะวะมี Stand ด้วยไม่ใช่นะครับผมคนที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือชิซุกะโจสตาร์นั่นเองครับผมโดเรมอนมาเลยไหมล่ะแหมไม่ใช่นะครับผมชิซุกะโจสตาร์คือใครกันหลายหลายคนนะครับผมก็อาจจะนึกไปนึกมานึกไม่ออกนะครับเอ๊ะเธอเป็นใครกันเพราะผมก็บอกไว้แล้วว่าคนส่วนใหญ่มันลืมการมีตัวตนของชิซุกะไปแล้วนะครับผมโดยชิซุกะเนี่ยนะครับได้โผล่ออกมาในภาคสี่นะครับ Diamond is Unbreakable นะครับเธอคนนี้นะครับผมเป็นเด็กทารกที่โจเซฟได้ไปเจอเข้านะครับเป็นเด็กทารกที่ไม่ใช่เด็กทารกธรรมดาด้วยนะเป็นเด็กทารกล่องหนด้วยนะครับผมคือการล่องหนของเธอมาจากพลัง Stand ของเธอและนอกจากนี้นะครับผมเธอนะครับก็ยังสามารถทำให้สิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเธอเนี่ยล่องหนตามไปด้วยได้เช่นสามารถทำให้สิ่งของหรือว่าสิ่งที่เธอนะครับผมไปสัมผัสเนี่ยอย่างมือของโจเซฟก็ทำให้มันล่องหนไปได้เหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่าในตอนที่โจเซฟไปเจอเธอเนี่ยนะครับเธอยังมีอายุแค่หกเดือนเท่านั้นโจเซฟก็หาพ่อแม่ของเธอไม่เจอก็เลยรับเธอมาเลี้ยงเลยครับกลายเป็นผู้ใช้ Stand ที่ถูกรับเข้ามาอยู่ในตระกูลโจสตาร์แต่เธอคนนี้นะครับผมไม่ได้มีหลักฐานอะไรบอกอย่างชัดเจนว่าเธอนะครับเป็นเชื้อสายตระกูลโจสตาร์โดยสายเลือดหรือเปล่าแต่อย่างน้อยเธอก็ได้มีชื่อโจสตาร์อยู่ในชื่อละและพลังของเธอนะครับผมคือการทำให้สิ่งของล่องหนรวมไปถึงตัวเธอเองโดยในตอนที่เธออายุหกเดือนเนี่ยนะครับผมเธอยังไม่สามารถควบคุม Stand ของเธอได้เพราะฉะนั้นนะครับผมเธอไม่สามารถชี้ได้ว่าอ่ะอันนี้ล่องหนนะอันนั้นไม่ล่องหนนะเธอยังพูดไม่เป็นเลยด้วยซ้ำผมก็เลยคิดว่าถ้าเธอโตขึ้นมาเนี่ยน่าจะมี Stand ที่เก่งมากๆเลยครับทำให้สิ่งของอะไรก็ได้ล่องหนเนี่ยนะครับผมโหดขนาดไหนท่านผู้ชมคิดดูสมมุติเราทำให้ศัตรูของเราล่องหนเนี่ยแต่เรารู้ว่ามันล่องหนอยู่ตรงไหนศัตรูของเราจะไม่เห็นมือตัวเองเลยด้วยซ้ำอ่ะมันมันอาจจะดูแบบประหลาดนะครับผมแต่ผมคิดว่าเป็นพลังที่มีประโยชน์มากๆเลยหรือทำให้เรากับเพื่อนของเราล่องหนอย่างเงี้ยศัตรูก็โจมตีไม่เจอแล้วถูกป่ะทำให้พื้นดินล่องหนก็ยังทำได้ทำให้ต้นไม้ล่องหนก็ทำได้ทำให้อะไรล่องหนก็ทำได้นะครับผมถ้าฝึกพลังนี้ให้เทพเนี่ยเป็น Stand ที่แบบเกรด A เลยแหละครับผมคือโหดมากๆนะครับและอาจจะไม่ได้โหดแค่ด้านการต่อสู้อย่างเดียวแต่โหดด้านของการใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงด้วย และหลังจากที่ตัวของโจเซฟนะครับผมได้นำตัวของชิซุกะมาเลี้ยงเนี่ยพอหลังจากจบภาคนะครับก็ได้เอาชิซุกะกลับอเมริกาไปด้วยแต่เราก็พูดกันตามตรงว่าโจเซฟเนี่ยก็แก่มากๆแล้วนะครับผมคงไม่ได้อยู่ดูชิซุกะโตขึ้นมาหรอกครับผมเพราะชิซุกะตอนนั้นก็หกเดือนเองครับโจเซฟก็น่าจะลาโลกไปก่อนที่ชิซุกะจะได้โตขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับผมการดูแลของชิซุกะก็น่าจะตกมาอยู่ที่ซูซี่คิวครับแต่ซูซี่คิวก็แก่งำเหงือกพอกันเลยครับผมก็คงจะอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนะครับผมผมคิดว่าซูซี่คิวนะครับก็คงจะไม่ได้อยู่ดูต่อไปนั่นแหละก็น่าจะเป็นฝีมือของโจทาโร่นะครับไม่ก็เป็นพ่อบ้านอะไรแบบนี้โดยตัวของผมเองนะครับผมหลังจากที่ดูเรื่องราวโจโจ้ทั้งหมดมาเนี่ยชิซุกะโจสตาร์นะครับผมโผล่มาแค่ในภาคสี่เท่านั้นแล้วเธอนะครับผมก็กลับอเมริกาแล้วก็หายไปเลยนะครับแทนที่เราจะคิดว่าเราจะได้เห็นเธอในภาคเจ็ดอะไรแบบนี้พอจบภาคหกประมาณนั้นเธอก็น่าจะอายุแบบสิบกว่าขวบแล้วไงภาคเจ็ดก็น่าจะมาตอนที่เธอแบบเป็นวัยรุ่นพอดีแต่กลายเป็นว่าจบภาคหกนะครับมันดันเปลี่ยนจักรวาลไปแบบอีกจักรวาลหนึ่งก็เลยทำให้โอกาสของชิซุกะนะครับผมล่วงหายไปเลยนะครับและเรานะครับผมก็จะไม่น่าจะได้เห็นแล้วล่ะพูดตรงๆว่าไม่น่าจะมีโอกาสที่เธอจะได้กลับมาในเรื่องแล้วแต่ก็บอกไว้เลยว่าเธอนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นโจสตาร์และหลายๆคนลืมไปและมี Stand ที่เรียกได้ว่ามีพลังที่มีประโยชน์มากๆนะครับและนี่นะครับผมก็คือการมาย้ำเตือนความทรงจำเกี่ยวกับโจโจ้ให้กับท่านผู้ชมฟังนั่นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปในวันนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันมาได้นะครับผมในวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเช่นเคยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาหาคำตอบกันนะครับผมว่า Stand อะไรในโจโจ้เนี่ยเป็น Stand ที่ห่วยที่สุดนะครับผมมันคือ Stand อะไรกันนะลองคิดไว้ในใจกันก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคือ Stand อะไรกันแน่ในความคิดของผมนะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ